ตามที่เขาระบุไว้มีโลโก้นะครับ แล้วก็ชื่อ Spyderco นะครับ Spyderco ก็ได้นะครับ เอ่อ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ บี อันนี้คือสเปคใบ ที่เขาระบุมานะครับ เป็น stainless steel นะครับ รุ่นแบบนี้นะครับ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ บี นะครับผม เอ่อล็อกแบบ liner lock นะครับ ประกับด้านนอกเป็น จี สิบ สองฝั่งนะครับ มี grip ให้นะครับ grip เหน็บเข็มขัดหรือว่า กางเกงนี้ก็จะเป็นมีโลโก้ให้นะครับผม stainless steel นะครับ ตัวนี้ จี สิบ ก็จะเป็นลายคล้ายๆผ้าซาตินนะครับ เว้าล่องให้นะครับ ทรงปลายแหลมสองฝั่งเนี่ย ไว้ทรงนี้ก็จะมีที่ล็อกนิ้วนะครับ เอาไว้ยันนะครับ ยันมือยันนิ้วไว้นะครับผม จริงๆเป็นคมด้านเดียวนะครับ แต่ทำทรงมาเป็นคมสองฝั่ง อันนี้ไม่คมนะครับ ครับผมล็อกแบบ liner lock นะครับอ่า ก็ ลื่นๆนะครับ เก็บได้เลยนะครับ เคาะลงมาเก็บได้นะครับ ตรง center นะครับ ลื่นดีนะครับ เปิดปกติก็ อารมณ์ว่าโป้งกดออกไปเหวี่ยงออกสะบัดนะครับ ดังกรึบ ฉัดฉาน